สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Society บี เอฟ ค่ะ รายการนี้เป็นรายการบันเทิงเชิงสาระนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นสื่อกลางให้กับครอบครัวไทยทุกๆคนนะคะ ได้มีความสุขไปกับการเลี้ยงลูกและการให้นมแม่ค่ะ เพราะว่าสังคมไทยนั้นเป็นสังคมที่เอื้อหนุนให้กับการสร้างสังคมนมแม่เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ รายการนี้นะคะ หวังว่าคุณผู้ชมทุกคนนะคะ จะได้ร่วมกันสร้างสังคมนมแม่ให้กว้างออกไป แล้วก็เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้ผู้หญิงไทยทุกคนนะคะ ได้แสดงบทบาทของการเป็นแม่ได้เต็มที่นะคะ แล้วก็ไปจนถึงขีดสุดของความสามารถค่ะ รายการ Society บี เอฟ นี้นะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่ลอร่าเท่านั้นที่มาเป็นพิธีกรนะคะ แต่ว่ายังมีคุณแม่คนเก่งอีกสองท่าน ซึ่งมาร่วมเป็นพิธีกรด้วยค่ะ และเนื้อหาสาระของเราในวันนี้จะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
เป็นการเตรียม จิตของแม่เพื่อที่จะฟอร์มร่างกายของลูก
ค่ะ
และถ้าแม่สุขลูกก็เป็นสุขด้วย เพราะฉะนั้นการเตรียมจิตของแม่เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ต้องลงทุนในเวลาที่เรากำลังให้ชีวิตคนหนึ่งคน
ในที่สุดแล้วเราก็บอกว่าการกินอาหารให้ถูกหลักครบห้าหมู่กินหลากหลายกินเพียงพอแล้วลดหวานมันเค็มกินให้น้อยลงไปกินผักให้มากขึ้นเน้นกินปลาเป็นหลักกินผักเป็นพื้นนั้นเนี่ยน้ำนมก็จะไหลดีแล้วแม่ก็จะฟื้นตัวเร็วขึ้นน้ำหนักแม่ก็จะลดลงหุ่นก็จะดีขึ้น
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเรื่องของนมแม่กับคนไทยนั้นมีอยู่มาคู่กันอย่างช้านานแล้วนะคะ ไม่ใช่เรื่องใหม่ ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งจะมารณรงค์หรือว่าเริ่มทำกันนะคะ เพียงแค่เราคลิกหนังสือประวัติศาสตร์ไปนะคะ เราก็จะพบเรื่องราวของนมแม่กับประวัติศาสตร์ชาติไทยมาหลายเรื่องทีเดียวค่ะ อย่างเช่นบุคคลคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของนมแม่ จนกระทั่งได้รับการขนานนามว่าพระนมเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ เรื่องของการให้นมแม่นั้นนะคะ มีบันทึกไว้ตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ บุคคลสำคัญที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระนมเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ นั่นก็คือพระนมปริก กุลสตรีที่มีความสำคัญในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้พระนมปริกเป็นพระนมเอก ผู้ถวายพระนมและให้การอภิบาลในรัชกาลที่ห้าแต่แรก และยังทรงโปรดเกล้าให้เป็นพระนมของสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงกรมหลวงวิสุทธิกษัตรี สมเด็จเจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมีกรมพระจักรพรรดิพงศ์และจอมพลสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุข กรมพระยาภานุพันธุวงศ์วรเดช พระนมปริกจึงได้อยู่ในฐานะพระนมเอกที่ได้ถวายพระนมแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระขนิษฐาและพระอนุชา ซึ่งนับเป็นความโชคดีของพระนมปริก และด้วยเหตุนี้เอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงยกย่องนับถือพระนมปริกเป็นพระนมเอกผู้ยิ่งใหญ่ หรือเป็นพระนมเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์อย่างแท้จริง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมรายการ Society บี เอฟ นะคะนนท์ณัฐการประสบสายพรกุลค่ะ ตอนนี้เป็นคุณแม่แล้วค่ะ มีลูกสาวหนึ่งคนตอนนี้อายุ หก เดือนแล้วด้วยนะคะ ก็เป็นคุณแม่ที่ตั้งใจจะให้นมลูกล้วนๆเลยค่ะ และก็ตอนนี้ยังให้นมลูกอยู่ และก็จะให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้เลยนะคะ เพราะว่านมแม่นั้นเป็นอาหารสุดยอดมีคุณภาพเยี่ยมยอดเลยล่ะค่ะ และก็จะให้ภูมิคุ้มกันที่ดีทางร่างกายและก็จิตใจต่อลูกรักของเราด้วยนะคะ ค่ะ และวิทยากรพิเศษนะคะ ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ นั่นก็คืออาจารย์สง่าดามาพงศ์นะคะ นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับน้องโน้ตครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการนะคะ
ยินดีครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องโน้ตด้วยนะครับสุดยอดเลยกินนมแม่ใช่ไหม
<laughs> ทานนมแม่ตลอดหก
เยี่ยมเลย
เดือนแรกเลยค่ะ
เอาล่ะครับอืม
ค่ะ วันนี้นะคะอยากจะมาขอความรู้จากอาจารย์ค่ะ ซึ่งอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญ
สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือการเตรียมใจการเตรียมใจที่จะต้องรับสมาชิกใหม่ที่อยู่ในท้องเรา
ค่ะ
ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่าต้องเตรียมตัวการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เขาบอกว่าใครที่ตั้งครรภ์ขึ้นมาปุ๊บแล้วแล้วอยากจะเลี้ยงลูกด้วยนมตนเองเนี่ยเขาบอกสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วครับน้องโน้ต
อืม ค่ะ และการดูแลตัวเองตอนตั้งครรภ์เนี่ยค่ะ มันจะมีหลายๆช่วงวัยของอายุครรภ์นะคะตลอด
ครับ ครับ
สี่สิบ สัปดาห์นี้ เราจะดูแลเรื่องของโภชนาการยังไงโภชนาการสำคัญยังไงบ้างคะ
ใน ใช่ ในช่วงแต่ละช่วงเนี่ยนะน้องโน้ตนะว่ามันสำคัญอย่างไรด้านโภชนาการ
ใช่ค่ะ
สามเดือนแรกน้องโน้ตตั้งท้องแพ้ใช่ไหมฮะมีอาการแพ้บ้าง
ก็หลายๆคนจะแพ้แต่โนโชคดีโนไม่แพ้เลยแต่ว่าเพื่อนเนี่ยแบบแพ้จนกระทั่งน้ำหนักนี่ไม่เพิ่มเลยเขาก็กังวลมากว่าเอ๊ะทำไมน้ำหนักไม่เพิ่มใช่ค่ะ
โชคดีมากเลย ทานอะไรไปก็อาเจียนหมดในช่วงสองสาม เดือนแรกช่วงนี้โภชนาการยังไม่ต้องไปสนใจแต่พอเข้าไตรมาสที่สองคือเดือนที่สี่เดือนที่ห้าเดือนที่หกนี่แหละครับเป็นช่วงที่จะต้องฟูมฟักครรภ์อย่างดีโดยเฉพาะเรื่องโภชนาการเพราะฉะนั้นอาหารการกินต้องพิเศษขึ้นมาเน้นการกินพวกอาหารที่มีโปรตีนค่อนข้างเยอะดื่มนมให้มากขึ้นกินปลาให้มากขึ้นกินผักใบเขียวให้มากขึ้นกินผลไม้ให้มากขึ้นตรงนี้เท่านั้นเองแหละครับ
ทรมานทีเดียว ค่ะ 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 เหมือนทานให้ครบห้าหมู่ทุกสิ่งทุกอย่าง
ถูกต้อง
อย่างครบถ้วนและเพียงพอ
แต่ต้องเน้นบางตัวเป็นบางพิเศษถ้าสมมุติว่าเรารู้ตัวว่าเรากินข้าวพอแล้วพอเพียงแล้วตั้งตั้งครรภ์ไม่จำเป็นต้องกินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
แต่ไปหนักเอาพวกที่มีโปรตีนที่ได้จากปลา
ค่ะ
จากนมมากขึ้นเพราะจะไปบำรุงกระดูกนะครับ
ค่ะ มีสารอาหารตัวไหนไหมคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มน้ำนมตั้งแต่ตอนตั้งครรภ์นะคะ
จริงๆแล้วมันไม่ได้ช่วยเพียงแค่เพิ่มน้ำนมนะน้องโน้ตแต่ว่าสารอาหารที่อาจารย์อยากจะเน้นมากที่สุดในช่วงตั้งครรภ์เพื่อจะนำไปสู่ให้ลูกเจริญเติบโตดีแล้วแม่มีน้ำนมเตรียมน้ำนมมาให้ลูกนั้นเนี่ยสารอาหารที่เรามักจะพูดกันมากแล้วมักจะขาดในหญิงตั้งครรภ์ตัวแรกคือเหล็กธาตุเหล็กเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มีอยู่ในผักใบเขียวอยู่ในตับสัตว์แม่ต้องกินให้มากขึ้น
ค่ะ เห็นว่าตัวธาตุเหล็กเนี่ยค่ะ folic acid บางท่านคุณหมอจ่ายให้ตั้งแต่แบบก่อนที่จะท้อง คือวางแผนว่าจะท้องแล้วนะ ให้ทานประมาณ สองสาม เดือนก่อนที่จะท้องด้วยมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ถูกต้อง ตรงนั้นไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่เหล็กฮะตรงนั้นเป็นเหล็กบวกกับโฟเลตหรือ folic acid ที่น้องโน้ตพูดเมื่อสักครู่นี้
เป็น ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เหล็กนั้นก็เป็นธาตุเหล็ก ส่วน folic acid หรือที่เรียกว่าโฟเลตนั้นเนี่ยเป็นสารอาหารที่สำคัญตัวหนึ่ง
ค่ะ อืม
สารตัวนี้ถ้าขาดไปแล้วนั้นเนี่ยโอกาสที่ลูกคลอดออกมาแล้วจะปากแหว่งเพดานโหว่แล้วแขนด้วนเนี่ยมีสูงมากเพราะฉะนั้นเขาจะต้องให้กินก่อน
อ๋อ อืม ค่ะ
ประมาณประมาณสี่สัปดาห์ก่อนก่อนที่จะตั้งไปตั้งครรภ์หรือปฏิสนธิ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆที่เราพูดกันมากเลยครับท่านผู้ชมนั่นก็คือไอโอดีนขาดไอโอดีนแล้วลูกจะเป็นเอ๋อได้
อืม ที่มีอยู่ในเกลือใช่ไหมคะ
ใช่อยู่ในเกลือเสริมไอโอดีนอยู่ในอาหารทะเลในสาหร่ายเพราะฉะนั้นตรงนี้แม่จะขาดไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขมียาตัวหนึ่งขึ้นมาโดยองค์การเภสัชเปิดตัวเมื่อวันที่หนึ่งตุลาเรียกว่าไตรเฟอร์ดีนมีไอโอดีนมีโฟเลตและมีธาตุเหล็กรวมอยู่ในเม็ดเดียวกัน
เกลือ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อยู่ในโรงพยาบาลทั่วไปแล้วตอนนี้หญิงตั้งครรภ์ต้องกินครับ
อ๋อโอ้โฮ สารอาหารที่จำเป็นเหล่านี้ทั้งธาตุเหล็ก ตัวโฟเลตนะคะ แล้วก็ตัวไอโอดีนที่อาจารย์บอกว่าสำคัญมากๆต่อคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ย
ครับ
จำเป็นไหมคะที่จะต้องซื้อหาได้ในอาหารราคาแพงเท่านั้น
จริงๆแล้ว
หรือว่าซื้อหาได้หาได้ยังไงบ้าง
เออ น้องนทตามปกติคนปกติถ้ากินอาหารให้ครบถ้วนเพียงพอนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปกินพวกนี้เสริม
ค่ะ ค่ะ
แต่ระหว่างตั้งครรภ์นั้นเนี่ยกินจากอาหารธรรมดามักจะไม่พอ
อืม
หมอก็เลยพยายามที่จะให้กินเสริมเข้าไปจากวิตามินตัวที่ว่านี้
ค่ะ
แต่สารอาหารที่มีไอโอดีนสูงรู้อยู่แล้วว่าเกลือเสริมไอโอดีน
ค่ะ
เราต้องใช้เกลือเสริมไอโอดีนปรุงและประกอบอาหารส่วนโฟเลตนั้นเนี่ยหรือ folic acid นั้นเนี่ยมีอยู่ในตับสัตว์ในผักใบเขียว
ค่ะ
นะฮะซึ่งตัวนี้ก็กินจากอาหารธรรมดา ในคนธรรมดาส่วนเหล็กนั้นก็เหมือนกันอยู่ในผักใบเขียวแล้วก็อยู่ในตับสัตว์เนื้อสัตว์ด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าคนธรรมดากินพอแล้วไม่จำเป็นต้องเสริมด้วยวิตามิน
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหญิงตั้งครรภ์แล้วต้องเสริมครับ
โอ้โฮ ก็เป็นเมนูหลายๆเมนู คือฟังส่วนประกอบแล้วก็น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่
เพราะว่าหลากหลายแล้วก็มีประโยชน์ต่อคุณแม่ด้วยทีนี้เรื่องของเมนูต่างๆ
ใช่ อืม อืม
การรับประทานอาหารต่างๆของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์รวมไปถึงคุณแม่ที่ให้นมลูกด้วยเนี่ยนะคะ มีความพิเศษและความน่ารักอยู่อย่างหนึ่งค่ะอาจารย์ก็คือการดูแลกันเป็นครอบครัวอย่างโน้ตเองอยู่ในครอบครัวใหญ่
โอ้ใช่
ก็จะมีทั้งคุณแม่สามี
อืม
มีทั้งสามีเองหรือแม้แต่เขาเรียกว่า
อืม คอยดูแล
ใช่คุณย่าคอยดูแลเรื่องของอาหารการกิน
กันอยู่
แล้วก็เป็นเมนูที่บางทีเรานึกไม่ถึง
อือหือ
เป็นภูมิปัญญาไทยจริงๆเลยค่ะ ที่ได้ทานแล้ว
ใช่
โอ้โห ทั้งอร่อย แล้วก็น้ำนมมาเยอะจริงๆ แล้วก็ลูกออกมาตัวโตแข็งแรงจริงๆ
ใช่ น้องนนท์ลองยกตัวอย่างสิอะไรบ้าง
อย่างเช่นแกงเลียงชอบทานมากค่ะ
ที่คุณแม่ทำ นั่นแหละแกงเลียงแกงหัวปีตรงนี้เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านที่ผมขอชื่นชมนะท่านผู้ชมว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นภูมิปัญญาที่มีมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
เอาวิทยาศาสตร์เข้ามาจับว่าใช่หรือไม่ใช่กินแกงเลียงแล้วน้ำนมดีกินแกงหัวปีแล้วน้ำนมไหลเยอะจริงครับ
ค่ะ อ๋อ
จริงจริงพิสูจน์ได้เพราะในแกงเลียงนั้นผักเยอะมากมีวิตามินซีช่วยประสานน้ำนม
ค่ะ ค่ะ รวมมิตรทุกอย่างเลยนะ <chuckles>
มีวิตามินเอ มีสารอาหารต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยอันในแกงเลียงในแกงเลียงมีหอมแดงมีสารหอมระเหยที่เป็นสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
ในแกงเลียงมีโปรตีนจากปลาจากกุ้ง
อืม
มีพริกไทย
ค่ะ
นะแล้วมีใบแมงลักโอ้โหพวกนี้เป็นสมุนไพรหมดเลยมันก็เลยทำให้น้ำนมไหลดีส่วนในแกงหัวปีนั้นก็ต้องยอมรับนะครับว่า
อ๋อ ใช่ ค่ะ
มันมีคุณค่าทางโภชนาการสูงอยู่ในระดับหนึ่งพวกธาตุเหล็กพวกแคลเซียมพวกไฟเบอร์อยู่ในนั้นเพราะนั้นกินนะครับความเชื่อเหล่านี้ดีทั้งนั้นเลยแต่สิ่งที่อยากให้หลีกเลี่ยงสำหรับหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตรก็คือพวกอาหารหมักดองพวกอาหารที่มีประโยชน์น้อย
ค่ะ อืม ค่ะ
พวกอาหารที่ผ่านกระบวนการเยอะๆไม่เช่นพวกกระป๋องพวกอาหารที่มันพวกหมักดองพวกถนอมอาหารเนี่ยกินได้แต่อย่าบ่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม แล้วมีอาหารต้องห้ามไหมคะว่าคุณแม่ให้นมลูกไม่ควรทานอะไร
รสจัด
รสจัดเห็นบางท่านบอกว่าใบชะอมอย่างเงี้ยไม่ควรทาน
เออจริงๆแล้วได้นะใบชะอมมีคุณค่าทางโภชนาการหลายคนบอกกินชะอมแล้วพอให้นมลูกแล้วลูกจะได้กลิ่นชะอมไม่ถึงขนาดนั้น
ได้ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
ร่างกายมันถูกขับแล้วก็กลั่นออกมาระดับหนึ่งแล้วนะครับส่วนอาหารที่ต้องห้ามนั้นเนี่ยมักจะเน้นเรื่องอาหารรสจัด
ค่ะ
เช่นรสเค็มจัด
ค่ะ
เผ็ดจัด
ค่ะ
หวานจัดเปรี้ยวจัดพวกนี้ต้องพยายามหลีกเลี่ยง
อืม แหม พูดถึงแกงเลียงแล้วแกงหัวปีแล้วนะคะ อยากให้อาจารย์ช่วยเน้นกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าคุณแม่หลังคลอดที่ให้นมบุตรเนี่ยนะคะ จะรับประทานอาหารยังไงให้ถูกโภชนาการ แล้วก็มีประโยชน์ที่สุดต่อน้ำนมของลูกอะค่ะ
จริงๆแล้วหลังคลอดเนี่ยน้องนทเราต้องกินอาหารเพื่อประโยชน์สองทาง
ค่ะ
ทางที่หนึ่งเพื่อไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของแม่ช่วงระหว่างตั้งครรภ์เก้าเดือนแล้วคลอดออกมาเลือดเต็มหมดเลยสูญเสียเลือดเราต้องกินอาหารเข้าไปบำรุงนะฮะก็ยังกินอาหารให้ถูกหลักอยู่อันที่หนึ่งอันที่สองสำคัญมากก็คือกินอาหารเพื่อจะสร้างน้ำนม
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะในที่สุดแล้วเราก็บอกว่าการกินอาหารให้ถูกหลักครบห้าหมู่กินหลากหลายกินเพียงพอแล้วลดหวานมันเค็มกินให้น้อยลงไปกินผักให้มากขึ้นเน้นกินปลาเป็นหลักกินผักเป็นพื้นนั้นเนี่ยน้ำนมก็จะไหลดีแล้วแม่ก็จะฟื้นตัวเร็วขึ้นน้ำหนักแม่ก็จะลดลงหุ่นก็จะดีขึ้น
ค่ะ โอ้โห แหม จริงๆด้วยนะคะ ถ้าปฏิบัติได้อย่างอาจารย์นี่รับรองเลยว่าน้ำนมแม่คุณภาพสุดยอด แล้วก็ลูกที่อยู่ในท้องของเราก็จะคลอดมาอย่าง
ครับ
แข็งแรงสมบูรณ์มีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ งั้นสุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้อาจารย์ได้ฝากไปถึงคุณผู้ชมนะคะ ในเรื่องของการดูแลตัวเองตั้งแต่ตั้งครรภ์ไปจนถึงหลังให้นมบุตรด้วยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของโภชนาการค่ะ
ครับก็อยากจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าโภชนาการกับแม่นั้นสำคัญมากๆโดยเฉพาะในระหว่างตั้งครรภ์ขอตอกย้ำว่าอีกหนึ่งชีวิตที่อยู่ในร่างกายเรานั้นจำเป็นต้องได้รับอาหารผ่านทางสายรกแม่กินดีลูกได้กินดีแม่กินไม่ถูกลูกกินผิดในที่สุดลูกคลอดออกมาน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์มีปัญหาเด็กขาดสารอาหารเติบเจริญเติบโตไม่เต็มที่พอหลังจากคลอดออกมาแล้วอาหารก็ยังมีความสำคัญต่อหญิงให้นมบุตรเพราะจะต้องไปสร้างน้ำนมน้ำนมที่ไหลออกมาเกิดจากอาหารที่แม่กินเข้าไปเพราะฉะนั้นขอให้คุณแม่ทุกคนนั้นใส่ใจในเรื่องของอาหารและโภชนาการลูกก็จะเจริญเติบโตอย่างเต็มที่แล้วครอบครัวก็จะมีความสุขครับ
ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะ ข้อมูลดีๆ แล้วก็มีประโยชน์จริงๆสำหรับคุณแม่ทุกคนจากอาจารย์สง่าดามาพงศ์ค่ะนักวิชาการนะคะ จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และอย่าลืมนะคะ คุณแม่ทุกคนคะอยากจะฝากด้วยค่ะ เราต้องดูแลเรื่องของอาหารการกินโภชนาการต่างๆ ที่มีประโยชน์ครบถ้วนนะคะ เพื่อที่จะส่งผลถึงลูกตั้งแต่อยู่ในท้องจนไปถึงน้ำนมที่ลูกรับประทานหลังจากคลอดนั่นเอง และที่สำคัญค่ะ นมแม่สำคัญมากๆกับลูกเลยนะคะ พยายามให้ลูกได้กินนมแม่ล้วนๆนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก เดือน แล้วก็สามารถรับประทานต่อเนื่องไปได้จนถึง สอง ขวบเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์อย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ กับเรื่องราวดีๆที่จะมาดูแลคุณแม่โดยเฉพาะเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงสุดท้ายของ Society บี เอฟ นะคะ เป็นหน้าที่ของตุ๊กที่จะมาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆถึงคุณแม่ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ตุ๊กมีน้องแพรวมาเป็นเพื่อนด้วยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ไปวิ่งโซนที่ไหนแล้วล่ะค่ะ ตัวตุ๊กเองเนี่ยเป็นคุณแม่ที่ใกล้ชิดลูกสาวมากๆ แล้วก็ตั้งใจที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับเขามาโดยตลอดค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการให้นมแม่ ตัวตุ๊กเองเนี่ยให้นมน้องแพรวนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก เดือน แล้วก็ให้นมแม่เนี่ยควบคู่อาหารเสริมตามวัยจนถึง สอง ขวบค่ะ และวันนี้นะคะเราสองคนก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เสถียรธรรมสถานค่ะ แล้วก็โชคดีมากๆด้วยค่ะ เพราะว่าจะได้สนทนาธรรมกับคุณแม่ชีสันสนีถึงเรื่องของสังคมนมแม่ สังคมมหัศจรรย์แห่งชีวิตค่ะ และตอนนี้ค่ะตุ๊กก็นั่งอยู่กับคุณแม่ชีสันสนีเสถียรสุตแห่งเสถียรธรรมสถานนะคะ เรามากราบนมัสการคุณแม่พร้อมๆกันค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะคุณแม่
ธรรมสวัสดีค่ะ ให้พระธรรมคุ้มครองนะลูก ลูกสาวสบายดีไหมจ๊ะ
ไปดีเจ้าค่ะ
ที่จริงต้องบอกว่าหลานยายสบายดีไหมอ่า
ใช่ค่ะ จะบอกเอ่อคุณผู้ชมว่าอย่างงนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้จากคุณแม่เป็นคุณยายแล้ว
อืม
เด็กๆก็จะเรียกคุณยายจ๋า คุณยายจ๋า
ใช่ใช่
วิ่งอยู่แถวนี้ค่ะ ไม่ยอม เล่นทราย
<laughs>
แล้วก็มีหนังสือนิทานเต็มเลยค่ะ ไม่ยอมมาแล้วก็มาเริ่มคุยกันเลยนะคะ
อ่าดีจ้ะ
คุณแม่คะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงสังคมนมแม่ ว่ามันเป็นสังคมมหัศจรรย์ได้ยังไงค่ะ
อืม
ก็จะเรียนถามคุณแม่อันแรกว่า จริงๆแล้วที่ตุ๊กเข้าใจว่าบทบาทที่ผู้หญิงต้องเป็น ที่ผู้หญิงต้องมี ก็คือเป็นแม่ อย่างนี้ตุ๊กเข้าใจถูกไหมคะ
ผู้หญิงทุกคนเป็นแม่ไม่ได้ทุกคน
ใช่ค่ะ
มีผู้หญิงบางคนที่เป็นแม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าบทบาทของผู้หญิงที่เป็นแม่ต้องทำงานด้วยหัวใจแม่หัวใจของโพธิสัตว์เนี่ย
ค่ะ
แม่มองว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แค่เป็นเพียงแม่ของลูก
อืม ค่ะ
แต่เขากำลังเป็นแม่ของโลก บทบาทนี้จึงสำคัญ เพราะคุณกำลังจะทำให้โลกเป็นอย่างไรตามที่คุณเป็นน่ะ
ค่ะ
จ้ะ
เวลาตุ๊กได้ยินคำว่าโพธิสัตว์แล้วตุ๊กรู้สึกว่าหน้าที่ของตุ๊กมันใหญ่มากอะ จะตุ๊กแบบเกรงอะไรอย่างเงี้ย ทำไมคุณแม่ถึงพูดว่าหัวใจแม่หัวใจโพธิสัตว์อะคะ
คือแม่เนี่ยเป็นผู้ที่ ให้อภัยได้อย่างไม่มีที่สุดไม่มีประมาณสังเกตไหม
อืม ค่ะ
บางทีเราเห็นลูกเราทำอะไรไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
ตอนแรกๆเราอาจจะดูเหมือนหงุดหงิดยอมรับไม่ได้แต่ในที่สุดเนี่ยความรักของเราก็จะทำให้เกิดความเข้าใจที่จะให้อภัยลูก
อืม
แล้วในที่สุดเราก็จะไม่ทำลายสิ่งที่เรารักอย่างคนที่มีทิฐิคือความถือตัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแม่ที่มีหัวใจของโพธิสัตว์คือแม่ที่ต้องให้อภัยอย่างไม่มีที่สิ้นสุดน่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นแม่เรามีหัวใจโพธิสัตว์ได้เนี่ยเราก็จะจะเลี้ยงเขาอย่างเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมคะ
โอ้โหมันจะมีจิตที่คิดจะให้และเด็กก็จะได้เรียนรู้กับการมีชีวิตที่เขาเห็นต้นแบบก็คือแม่จะเป็นต้นน้ำที่ดีอ่ะ
ค่ะ อื
เวลาที่เขาอยู่กับโลกที่เขามองว่าโลกมันยังเป็นอย่างที่มันเป็นและใจของเขาไม่เป็นทุกข์เนี่ยใครสอนเขาล่ะถ้าไม่ใช่ผู้หญิงที่เป็นแม่
มค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นหัวใจของแม่ต้องมีหัวใจของโพธิสัตว์อยู่ด้วยจ้ะ
ทีนี้ถ้าย้อนไปคือตอนแรกเนี่ยพอตุ๊กเริ่มตั้งท้องแล้วก็เป็นท้องแรกเนี่ยรู้สึกว่าอะทำยังไงก็ได้ตอนท้องเดี๋ยวเกิดมาค่อยเริ่มเริ่มต้นเลี้ยงเขาอะไรเงี้ยจนคุณแม่สอนว่าเก้าเดือนของการตั้งครรภ์เนี่ยสำคัญมันยิ่งใหญ่ยังไงคะ
นะ ลงทุนเลย เป็นการลงทุนกับโลกเลย
อืม
ที่จริงแล้วเนี่ยก่อนที่จะมีอีกหนึ่งชีวิตมาปฏิสนธิจิตในครรภ์ของเราเนี่ยอันนี้ถือเป็น
ค่ะ
A บวกเลยนะฮะต้องทำก่อนเลย เพราะว่าเราต้องเชื่อมั่นว่าเด็กเนี่ย เขาก็ใช้สิทธิ์ในการที่จะเลือกพ่อแม่เขานะ
อืมนี่เขาใช้สิทธิ์แล้ว
ถ้า ใช่ถ้าเขาเป็นเด็กที่มีคุณธรรมนะเขาก็จะไปอยู่กับพ่อแม่ที่มีคุณธรรมเพราะฉะนั้นพ่อแม่ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำให้อีกหนึ่งชีวิต
ค่ะ
ที่มีคุณธรรมมาปฏิสนธิจิตอยู่ในครรภ์ของมารดาเนี่ยเราต้องเป็นบุคคลที่เตรียมตัวปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อเป็นพ่อแม่ที่ลูกดีเลือกมาเกิดกับเราไง
อืมทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมีโครงการหนึ่งที่ตุ๊กชอบมากอินมากแล้วจริงๆแล้วก็ขออนุญาตเข้าร่วมไปเรียบร้อยแล้วก็คือจิตประภัสสร
ใช่
อยากให้คุณแม่เล่าถึงโครงการนี้สักเล็กน้อยค่ะเผื่อบางบางท่านยังไม่เคยทราบยังไม่เคยมาหรือว่ากำลังเริ่มจะตั้งครรภ์
แม่เชื่อว่าการลงทุนกับลูกคือการลงทุนกับโลกเพราะฉะนั้นการที่พ่อแม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในขณะที่เรากำลังตั้งครรภ์เนี่ยคือการลงทุนที่มันเป็นไดเรกอะนึกออกไหมฮะลมหายใจของแม่คือลมหายใจของลูกเช่นถ้าแม่หายใจอย่างมีสติ
ค่ะ ค่ะ
สติอารักขาจิตของแม่แม่ก็จะมีสารสุขที่ไปหล่อเลี้ยงร่างกายของลูกแทบจะเรียกว่ากุศลของแม่ก็คือเซลล์สมองของลูกด้วยฉะนั้นการที่เราทำให้พ่อแม่เนี่ยรู้ทันอารมณ์ไม่หลงอารมณ์ตอนที่ตั้งครรภ์เนี่ยเท่ากับแม่กำลังให้เซลล์สมองกับลูกอย่างมีเซลล์ของกุศลด้วย
ค่ะ อื
เราจึงคิดว่าการลงทุนตรงนี้แม่คิดอย่างไรลูกก็รู้สึกตามที่แม่คิดจริงไหมคะ
ม ใช่ค่ะ
แม่คิดอย่างเป็นสุขความสุขที่เป็นผลจากการคิดของแม่มันก็ไปอยู่เป็นเหมือน เอ่อเขาเรียกมันเป็น มันเป็นคลื่นของความสุขที่มีอานิสงส์
โอ้โฮ
กับอีกหนึ่งชีวิตในครรภ์ของแม่
คือธรรมะเป็นวิทยาศาสตร์เสมอเลย
อ๋อเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ
เสมอเลย
งานนี้ไม่เป็นงมงายนะคะ
ค่ะ
งานนี้ต้องบอกเลยว่าเหตุเป็นอย่างไรผลเป็นอย่างนั้นค่ะ
จริงค่ะ เพราะว่าฟัง คือมันก็ยังคงเข้าใจง่ายและเป็นความจริงจริงๆ อย่างงี้มันเท่ากับว่าเหมือนเราเตรียมเด็กให้พร้อมตั้งแต่อยู่ในครรภ์เหรอเจ้าคะ
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นการเตรียม จิตของแม่เพื่อที่จะฟอร์มร่างกายของลูก
ค่ะ
และถ้าแม่สุขลูกก็เป็นสุขด้วย เพราะฉะนั้นการเตรียมจิตของแม่เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ต้องลงทุนในเวลาที่เรากำลังให้ชีวิตคนหนึ่งคน
งั้นจริงๆแล้วก็คือคุณแม่เนี่ยดูที่ตัวเอง
อืม
รู้ตัวตัวเองทำที่ตัวเองแล้วลูกก็จะได้รับทุกอย่างเลยเราไม่ต้องมัวแต่ว่าเราจะทำอะไรกับลูกเอาเพลงมาให้ฟังเอาไม่ใช่เลยเราดูแลตัวเองแล้วลูกก็จะได้รับทุกอย่างใช่ไหมเจ้าคะ
อ่าใช่ ต้องรู้ทันอารมณ์ ค่ะต้องรู้ทันอารมณ์ เวลาที่แม่มีการสื่อสารด้วยวจีกรรม
ค่ะ
ที่มาจากมโนกรรมที่บริสุทธิ์เนี่ยนะคะ จะบอกเลยนะว่าคลื่นของความบริสุทธิ์ที่เป็นกายกรรมวจีกรรมที่มาจากมโนกรรมที่สุจริตเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ดีกว่าคลื่นอะไร หัวใจของแม่ที่เต้นไปพร้อมกับกุศลเนี่ยคือสิ่งที่ลูกสัมผัสได้ตั้งแต่เขาอยู่ในท้องนะ
อ๋อใช่เจ้าค่ะเพราะเคยอ่านว่าแบบทำไมจะต้องให้ลูกฟังนู่นฟังนี่ทำไมไม่ให้ฟังเสียงหัวใจที่ลูกอยากได้ยินที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ฮ่า หัวใจที่เกลี้ยงเกลาจากกิเลสเนี่ยยิ่งโอ้โห ฟังไปตลอดชีวิตเลย
น่าฟังที่สุด อ๋อเจ้าค่ะ
ได้ยินตั้งแต่เก้าเดือนเนี่ยแต่รู้เลยว่าหัวใจของแม่มั่นคงแม่เป็นผู้เปิดประตูโลกให้หนูได้ยินมาตั้งแต่อยู่ในท้องว่าโลกมันจะเป็นอย่างไรมันจะไหวก็เรียกหวั่นไหวแต่ว่าแม่มั่นคงอ่ะ
ค่ะ จริงค่ะเพราะว่าพอน้องแพรวคลอดออกมาเนี่ยก็จะแบบไม่ยอมนอนเตียงจะมานอนฟังแต่เสียงหัวใจเขาเขาก็แบบ
เห็นมา ใช่ใช่
มันทำให้เขารู้สึกมั่นคงนะคะว่าเขายังมั่นคงเหมือนเดิม
ใช่ใช่ ใช่
ทีนี้คุณแม่ก็เรื่องหนึ่งเราก็ดูแลตัวเองแต่ทีนี้คนรอบข้างล่ะเจ้าคะคนรอบข้างจะช่วยได้อย่างไรไม่ว่าจะเป็นสามีหรือคุณพ่อ
โอ้สำคัญมาก
ปู่ย่าตายายอย่างไรบ้างอะเจ้าค่ะค่ะ
วงศาคณาญาติสำคัญเช่นถ้าเผื่อว่าแม่เนี่ยมีความรู้สึกเสมอว่าในช่วงเวลาที่ร่างกายกำลังปรับเปลี่ยนแล้วก็มีความ อึดอัดจากการที่ครรภ์โตขึ้นเนี่ยนะคะแต่มันมีผู้ชายคนหนึ่งที่พิงหลังแล้วรู้สึกได้เลยว่าปลอดภัยอ่ะเพราะฉะนั้นหัวใจของแม่เนี่ยจะไปใกล้หัวใจของคนที่เขารัก
อืม อืม ค่ะ อ
ก็คือพ่อของลูกจริงไหมนั้นแม่อุ้มท้องเนี่ยพ่อต้องอุ้มแม่ไว้
ืม อืม
เท่ากับพ่ออุ้มลูกในท้องของแม่ด้วย จริงไหมว่าเราเนี่ยจะแคร์ความรู้สึกของคนที่เรารักมากเลยเพราะฉะนั้นถ้าพ่อเข้าใจแม่อย่างที่แม่เป็นในช่วงของการตั้งครรภ์เนี่ยพ่อก็กำลังอุ้มลูกที่อยู่ในครรภ์ของแม่นั่นแหละ
จริงค่ะอยากให้คุณผู้ชมเห็นภาพมากคือ คือจริงตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วของตุ๊กเนี่ยมาร่วมครั้งแรกเนี่ยก็คือมีเพื่อนก็คือคุณจอยลิลานีนะคะ
อ่า
มาดูก่อนแล้วก็คือเขาเนี่ยทั้งไม่มีแฟนไม่ได้มีโครงการจะแต่งงานแต่มานั่งดูจิตประภัสสรแล้วแบบน้ำตาไหลพรากพรากตอนแรกก็ไม่เชื่อเขาท้าค่ะมาโอ้โหคราวนี้ร้องกัน
ใช่ไหม
ทิชชู่ซับไม่ทันเลยรู้สึกดีมากเพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมเห็นภาพว่าคุณแม่ที่ท้องใหญ่ๆเนี่ยจะกอดกับคุณพ่อได้ยังไง
อืม
คุณยายหรือคุณแม่เนี่ยก็เก่งมากๆคือมีการให้คุณพ่อกอดจากด้านหลัง
ใช่
เขากอดทั้งแม่และลูกไว้พร้อมๆกัน
ใช่
แล้วคุณแม่เองก็จะรู้สึก
ใช่
มั่นคงแล้วก็ปลอดภัยขึ้น สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้คุณแม่ช่วยฝากถึง อย่างไรที่จะทำให้ลูกน้อยที่กำลังจะเกิดมาลืมตาดูโลกเนี่ยเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะโตขึ้นไปแล้วมีคุณภาพต่อสังคมค่ะ
เราจะมั่นใจได้ก็ต่อเมื่อเราต้องลงทุน
หรือว่าทำอย่างไร เราต้องทำไม่มีอะไรได้มาเปล่าๆค่ะ
เราต้องลงทุนกับเขา ไม่มีผลที่ได้โดยปราศจากเหตุและไม่มีเหตุที่ไม่ได้ผลเพราะฉะนั้นื
อ ม
มากกว่าความมั่นใจคือการลงทุนในเหตุอย่างเต็มที่และปล่อยวางในผลได้เลยเพราะฉะนั้นเวลาที่พ่อแม่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในช่วงของการตั้งครรภ์เนี่ยนะคะถือเป็นทุนสำรองไว้เลยคลอดมาเนี่ยนะคะเขารู้สึกแล้วตั้งแต่เขาอยู่ในท้องครรภ์ของแม่คือโลกของลูกแต่พอคลอดปุ๊บโลกใบนี้คือครรภ์ของเด็ก
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคิดดูแล้วกันว่าเราควบคุมอะไรได้
ค่ะ
เราควบคุมใจเราได้เราก็ใช้ช่วงของการตั้งครรภ์เนี่ยอย่างเต็มที่เป็นคนรู้อารมณ์อย่าหลงอารมณ์เป็นคนที่เจริญสติปัญญาอารักขาจิตแล้วก็ใช้ชีวิตที่ไม่ขุ่นมัวของเราเนี่ยไปพร้อมกับการให้ร่างกายของเขา
เจ้าค่ะ
จริงไหมคะเวลาที่เราลงทุนอย่างเงี้ยทันทีที่เราคลอดออกมานะคะเราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมเด็กสื่อสารกับเรามัน
จริงค่ะ
โอ้มันรู้เรื่อง
ใช่ค่ะ
สื่อสารแบบรู้เรื่องเลยมองตากันรู้แทบจะเรียกว่าหันไปตามกลิ่นแม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาที่แม่อ่าใช่
แค่สัมผัสแค่จับมือเขาก็เข้าใจค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละสมาธิอันงามเกิดขึ้นกับเด็ก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอให้ลงทุนในเหตุเถอะแล้วก็ปล่อยวางในผลได้เลยจ้ะ
ลงทุนในเหตุแต่ไม่หวังแต่แค่รอดูผลที่จะเกิดขึ้นแต่ตัวว่ามันเป็นการลงทุนที่บริสุทธิ์แล้วก็คุ้มค่าที่สุดคุณผู้ชมคะคือรับรองค่ะว่าเป็นเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดด้วยแล้วตุ๊กก็รู้สึกคุ้มค่าผ่านไปแล้วด้วยเหมือนกัน